สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ชมรม นะ ก็เข้ามากันได้นะครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้
จอกบัญชี
นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลรายการเหมือนเดิมแล้ว นะ
อืม หืม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แรง ชีแรง คำถาม
ค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
เก้าสิบเก้าแชร์เพียงเท่านั้น
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แร้
แชร์แล
ง
ว ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนับตั้งแต่วันนี้จนถึงอีกสามวันข้างหน้านะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ สนใจดูดวงไพ่ยิปซี อย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
อืม
ดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะเน้นตลาดบน
อืม
ตรวจองค์ตรวจเทพกับอาจารย์ท็อปเนี่ยหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งคุ้มมากสามารถตรวจองค์ตรวจเทพได้ด้วยและดูดวงได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเกี่ยวกับสื่อเทพสื่อวิญญาณดูได้หมด เพียง พันห้า หนึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
อาจารย์ทอป present มาตรวจองค์ตรวจเทพ
กดแชร์ออกไปแซ่
present ตรวจองค์ตรวจองค์ตรวจเทพสิ
การตรวจองค์ตรวจเทพเป็นวิชาจำเพาะนะครับนะซึ่ง จะถ้าจะคนที่จะทำได้จริงๆก็คือว่าต้องหาตัวเองจนเจอในวิชาการตรวจเหล่านั้นนะเพราะว่าวิชาการตรวจเหล่านั้นมันไม่ได้มีทั่วไปอย่างที่คนอื่นเขาคิดกันนะหรือว่าแบบว่าโทรมาจะมาขอแบบอย่างเงี้ยโอ้โห
ไม่ไม่ใช่ว่าดูด้วยไพ่อย่างเดียวด้วยอาจารย์ท็อปดูด้วยพลังจิตสมาธิชั้นสูงด้วยนะคะ
นะ มันต้องไปเรียนกรรมฐานนะให้ให้เข้าถึงจิตจิตที่เรียกว่าความรู้สึก จิตจิตเป็นทิพย์
อ่าแล้วเรามาดูไพ่ยิปซีกันนะคะข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาขอหนึ่งข้อเฉพาะเจาะจงนะคะเพราะตอบด้วยไพ่ใบเดียว นี่นะไพ่ยิปซีนะคะตอบด้วยไพ่ยิปซีใบเดียวนะคะ
เล
สหัสเนโตเทนิโพธิพระจักร
เลเซ่อืม เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
มาค่ะสวัสดีค่ะ
อืมมา
แชร์แล้วจริงๆค่ะถามถามได้เลยนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะคุณชินะคะยี่สิบหกแฟนปัจจุบันคิดจะสร้างครอบครัวกับเราไหมคะ
เราจะดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะครับภายในสามวันนี้นะครับนะมันอยู่ที่ตัวคุณน่ะต้องนำเขาอ่ะ
ตัวคุณต้องนำเขา คือไพ่ขึ้นมาว่าผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายผู้หญิงต้องนำพานะคะ
อืมต้องคุณต้องนำพาเขาเองนะครับนะ เออ
คือจะให้เขาคิดที่จะสร้างครอบครัวกับเราเนี่ยเราต้องบอกเขาพยายาม
ต้องต้องพาเขา
พยายามบอกเขา ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าต้องสร้างครอบครัวแซ่บอกงี้เออ นะ
เพราะว่าอย่าง เมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่อาจารย์โออาจารย์เขาจะ คือเขาก็จริงจังเนี่ย
มา มันยาวขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ให้มันขึ้นนะเอ้ไม่ใช่ เรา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 ใช้บทนี้นะก็คือว่าอาจารย์โอเป็นคนบอกว่า
โอ้โหเร็วเว้ย
เราถ้าเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันเราเก็บเงินด้วยกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็ยินดีใช่ไหมคะอาจารย์นาย
ก็จะเป็นนะครับนะที่จะต้องช่วยกันทำมาหากินนะ
คุณป๊อปยังไม่ได้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลยครับนะใครไม่แชร์
แฟนช่วงนี้ใช้เงินเยอะมากมีเกณฑ์ว่าเขาใช้เงินแอบเปย์ผู้หญิงไหม
อืม
คุณป๊อปยี่ห้านะคะถามมาอย่างนี้แต่ครับ
ไม่ดูครับนะมันเป็นคำถามหาเรื่องทะเลาะ
หาเรื่องทะเลาะนะ เอาเรื่องแบบว่าไม่จับผิดเรื่องใครได้ไหม
คำถาม คำถามอุตพิษนะครับนะไม่มีใครเขาดูนะครับนะ คำถามเป็นพิษ
มา มุกยี่สิบแชร์แล้วนะคะเมื่อคืนฝันว่าทาเล็บตัวเองหมายถึงอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องตั้งครรภ์ไหม
คือเราไม่ได้ดูเรื่องแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วก็ถามอยู่แบบเนี้ยเออนะไม่ดูครับนะเรื่องทำนายฝัน
ไม่ได้ไม่ได้ทำนายฝัน คือถ้าเกิดอยากดูจริงๆมาดูแบบพลังจิตกับอาจารย์ท็อปนะคะคำถามละสองร้อยบาท
นะเข้ามาด้านหลังครับผมนะถ้าอยากดูจริงๆนะไปข้ามไปเลย
อ้อมค่ะอ้อมค่ะการเงินมีทางออกไหมคะการเงินจะมีทางออกไหมคะคุณอ้อมแชร์แล้วนะคะ
ดูให้อ่ะ
การเงินจะมีทางออกไหมคะตอนนี้ไม่มีรายได้เลยค่ะตันไปหมดค่ะนี่ จะมีทางออกไหมอาจารย์ท็อปตันไปหมดอย่างนี้ หนึ่งใบหนึ่งใบ
ก็ หนึ่งใบดูว่าจะหาทางออกได้ไหม ก็ต้องหาทางไปค้าขายในโซเชียลอ่ะ
คือคุณคุณหาไม่ออกจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าโซเชียลคุณจะมีทางออก
ใครบอกว่าต้องไปค้าขายในโซเชียลอยู่ข้างนอกไม่ได้อืม
ถ้าคุณยังมีโทรศัพท์มือถือคุณคุณยังใช้ได้นะคะ
คุณต้องหัดใช้มันแล้วนะ
มันมันมีโอกาสที่จะไปได้นะคะ
อืม
โอ้ยี่สิบยี่สิบหกทำไมคนที่เราคุยศึกษาใจเขาถึงหายไป มันไม่มีแชร์นะคะคุณอูแชร์ก่อนนะคะ
ข้ามไปให้หมดเลยนะครับใครไม่ได้แชร์
คุณโมคุณโมยี่สิบหกแชร์แล้วนะคะคนชื่อพานุ
อืม
จะทยอยคืนเงินเราไหมคะ
ต้องไปทวงเรื่อยๆอ่ะ
ได้นะยังได้เป็นลูกหนี้ที่ได้เงินจากเขาได้อยู่นะคะ คืนให้นะคะคืนให้ กบที่สี่สิบสองคุณกบสี่สิบสองนะคะแฟนที่ชื่อเอ๋เขาจะกลับมาคืนดีไหมคะ ถ้ากลับมาก็แอบกลับนะก่อนกลับมาคบกันหลบๆซ่อนๆ
อืม ไปไปมามาไม่ไม่อยู่จริงจังอะไรอะพูดตรงๆนะ นะไม่พูดตรงๆไม่ได้โกหกอืม
แชร์แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วจริงค่ะปั๊บยี่สิบห้าเอาอีกแล้ว เขายืนยันจะถามว่าแฟนช่วงนี้ใช้เงินเยอะมาก
อ๋อไม่ดูครับไม่ดูครับคำ
มีเกณฑ์ว่าเขาจะใช้เงินแอบเปย์ผู้หญิงไหมคะ
คำถามอุตภิษครับไม่มีใครเขาดูครับคำถามทำลายล้างหมอดูครับ
บอกแล้วบอกแล้วถามเรื่องอื่นนะคะถามเรื่องอื่นนะ
อืมนะ
แชร์แล้วนะคะอ่ะ คุณเพชรแล้ว เพชรแล้วเติ้ล
อืม อืม
คนรักเก่าเขายังรักคิดถึงเราอยู่ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะไม่ครับเขาไม่แสดงออกอะไรเลยครับนะ อืม
คือถ้าเกิดเขารักหรือเขาคิดถึงคุณเนี่ยคุณก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะไม่แสดงออกเลยค่ะ
อืม
ค่ะเขาไม่แสดงออกว่าเขาจะ โรแมนติกหรือว่าจะแบบปากหวานไม่มีเลยคนนี้ทื่อมาก มกยี่สิบเอาเอาอีกแล้วค่ะทาเล็บตัวเองแชร์แล้วนะคะ
ไม่ดูครับนะถ้าอยากดูจริงมาข้างหลังครับก็
ตั้งครรภ์ตั้งครรภ์เราก็ไม่ดูนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับกับผมอาจารย์ท็อปนะครับนะข้างหลังไมค์
คือจริงๆแล้วถ้าดูส่วนตัวเนี่ยดูได้ทุกเรื่องแต่ว่าข้างหน้าเนี้ยจะมีเฉพาะบาง
อืม มาเดี๋ยว อยากดูใช่ไหมครับมามาตรงนี้กับผมครับอาจารย์ท็อปนะครับนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมครับไพ่พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษคือเราจะไม่ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะครับถ้าคุณอยากถามจริงๆต้องใช้ไพ่ในไพ่เทพครับผมนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับดูกับผมอาจารย์ท็อปนะเมตตรานะครับนะหนึ่งชั่วโมงมาเลยครับหลังไมค์ครับถ้าจะถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมาตรงนี้ครับนี่นี่ครับชัดที่สุดเลยนะครับนะ
หนึ่งชั่วโมง บอกแล้วให้ถามคำถามอื่นเพราะว่าแชร์แล้ว
ชัดเลยนะครับนะ ชัดเลยนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดอยากจะดูจริงๆนี่ไง
ชัดไหมครับ ชัดไหมครับหรือไม่ชัดครับ
Facebook อาจารย์ท็อปนำเมตตานะคะเบอร์โทร
ไปดูครับนะส่วนตัว
ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ไอ ดีไลน์
นะถ้าถ้าไอ้นี่ถ้าเกิดว่าคุณอยากดูจริงแคปไว้ครับมาข้างหลังครับแล้วพร้อมโอนนะครับนะเดี๋ยวผมให้เลขบัญชีครับนะเข้ามาเลยครับนะหลังไมค์ผมผมรู้ครับนะถ้าอยากดูจริงๆมาครับ
มา โฟโต้ค่ะแชร์แล้วนะคะ
อืม
คนชื่อโอ๊กนะคะ
อืม
จะทักมาอีกไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะอ่ะนี่ครับ
เดี๋ยวนี้ ทักสิ
อ่าไพ่ว่าทักนะครับนะมาครับ
ทำไมถึงไม่ขึ้นอ้าว
อ่าไม่ขึ้นก็เพราะว่าเราไม่เปิดสาธารณะเองนะครับนะไปครับ
ดูให้แฟนค่ะได้ไหม
อ๋อไม่ดูครับไม่ดูครับเป็นคำถามข้ามฟากครับ ถ้าถ้าต้องการค้าขายได้ต้องการหาเงินได้ครับในยุคปัจจุบันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ นะติดต่อเช่าบูชาได้นะครับนะ
ได้รับความนิยมมากนะคะแล้วก็บูชาแล้วได้เงินจริงนะ
นะมาครับนะเอาองค์ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนะ
จากร้อยเก้าเก้านะคะเราไม่ขาย
อืม
เราขอแค่เก้าสิบเก้าเท่านั้น
นะแต่
มีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ
เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับนะถ้าใครอยากดูมาถ้าใครอยากบูชามาด้านหลังครับนะ
ถูกๆดีๆนะคะ
เออมา
แป้งค่ะ
อืม
ผู้แชร์นะคะมีผู้แชร์พรุ่งนี้มีโชคลาภไหมคะ
ไม่มีครับว่าตามจริงครับไพ่ดาบครับอุปสรรคครับผมนะ
อ่าคุณแอนนี่ไบรท์สวัสดีค่ะคุณแอนนี่ไบรท์แชร์แล้วนะคะได้สามารถอ่าคุณอุ้ยคุณอุ
อืม
คุณอุคุณอุ ไม่มีผู้แชร์นะคะ
ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะครับ
แล้วเราถามแบบนี้คนคุยทำไมอยู่ดีๆเขาถึงหายไปดูได้ไหม
ก็ไพ่ว่าดีเขาหายไป ก็คุณต้องคุณต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามถามได้ไหมคำถามแบบนี้
ดู ไม่รู้สินะเราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วเอามาเดี๋ยวดู
คนคุยทำไมไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่ได้แชร์
ต่อมาไม่ดู ไม่ดูครับ
แต่แต่คำถามแบบนี้จะดูให้หรือเปล่า
ไม่ดูครับข้ามไปเลยครับ
แชร์แล้วค่ะยุ้ยสามสิบเจ็ดนะคะแอนนี่ไบรท์นะแชร์แล้วยุ้ยสามสิบเจ็ดเอาฝนตก
ไม่มีผู้แชร์ เออช่างมันเถอะมา
น้องชายจะสอบทูตทหารพรุ่งนี้อ้าวน้องชาย
ดูไป น้องชายครับไม่เกี่ยวครับ น้องชายครับไม่เกี่ยวครับนะ
เอาเอาเอาเรื่องตัวเองสิคะ
ข้ามไปให้หมดครับ
กาญจนาสามสิบหกมีโอกาสไปทำงานต่างประเทศไหมคะ ถ้าได้ไปอีกนานไหมเราดูสามวันค่ะข้างหน้านี้นะคะ
ไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่กับที่หมดครับผมสามวันนี้ครับอืม
คุณนกค่ะจะได้แต่งงานอีกครั้งไหมคะดูสามวัน
ดูจากหน้าไพ่นะครับนะโชคชะตานำพาไปครับนะถ้าจะได้ก็คือได้ครับผมแต่ไพ่มันบอกมันมีโอกาสไพ่ว่างั้นนะสามวันนี้
อืม
เราดูแค่สามวันนะครับถ้าใครบอกว่าหาเงินไม่ได้หากินไม่คล่องนะครับท้าวเวสสุวรรณ
อยากมีโชคลาภ
หน้าเทพหน้ามนุษย์อยู่ในหนึ่งนะครับนะด้านหน้าหน้าด้านหน้าหน้ายักษ์นะครับด้านหลังหน้าเทพนะครับนะใครบอกว่าดวงซวยโดนคุณไสยมนต์ดำทุกอย่างอ่ะเนี่ยอันนี้องค์นี้องค์เดียวอยู่เลยนะมาครับอืม
แชร์แล้วค่ะหลิวสิบเจ็ดข้อความที่เราส่งไปหาคนคุยเก่าในไลน์เขาเห็นบ้างไหมคะ
เห็นครับผม โดยอาจารย์โอ
เห็นเห็นแล้วดีด้วยนะอืม
โดยอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
แชร์แล้วส้มยี่สิบห้าพรุ่งนี้จะมีโชคลาภไหมคะคำถามยอดฮิตนะคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะผมไม่ปิดบังไม่โกหก
คุณส้มยี่สิบห้านะคะพรุ่งนี้จะมีโชคลาภ
ไม่มีครับอย่าเล่นเลยครับเสียครับผมไพ่บอกเสียเสียมากกว่าได้ครับนะ
แพรวยี่สิบเก้า แชร์แล้วนะคะ
อืม
จะได้งานที่บริษัทบีบราวที่สัมภาษณ์ไปไหมคะคุณแพรวยี่สิบเก้านะได้ได้งานไหมได้ไหม
ว่าตาม ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ มีโอกาสได้ครับ
โอ้ได้สิได้อันนี้ได้เลยล่ะ
ไพ่วางนะครับสามวันนี้นะครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ
เกินเวลาแล้วค่ะ
เมื่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะนี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับนะใครบอกว่าหาทางตันในยุคเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ควรบูชาไว้นะครับนะไม่ใช่แบบจะถามไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่มีอะไรเลยคุณต้องมีลูกเล่นมั่งนะ ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะนะเออเนี่ยนะครับนะ
ขอบคุณมาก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 ค่ะอาจารย์นะคะ
เอาละไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะติดต่อนะครับนะดูดวงนะครับกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดหาไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับครอบเศียรครูด้วยนะคะ
นะตามนี้ครับผมนะเอาละไปแล้วนะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการ เอ่อสหวิทยาโหรา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคนนึง
ทำไม
มะนาวค่ะยี่สิบเจ็ดความรักค่ะแฟนรักเราไหมคะห่วงไหมคะ
มาดูให้ว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะจบแค่นั้นครับนะไม่มีอะไรแน่นอน
เขาคงหมดสับสนอะไรบางอย่าง
ไพ่ไม่มีอะไรแน่นอนว่าพูดไปตามหน้าไพ่นะครับ
เขาแบบเขาเขาไม่เต็มที่กับเราอะไพ่ขึ้นนะคะอืม
ไปแล้วครับนะอืม